ในปัจจุบัน device sensor ต่างๆ บริษัทผู้ผลิตก็ได้ผลิตออกมาในรูปแบบของ การสื่อสารแบบ Modbus มากขึ้น สืบเนื่องจากว่ามันจะไม่ใช่ตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้ทดลองเล่นบนโต๊ะทดลองอีกต่อไปแล้วนะครับ เขาก็จะสร้างเซ็นเซอร์ที่มีคุณภาพมากขึ้นเพื่อเอาไว้ใช้ในงานจริงจัง เพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์ที่จะไปใช้ในงานจริง ๆ มันย่อมไม่ได้มีสายสั้นๆ ในการที่จะติดต่อกับ MCU อยู่บนโต๊ะทดลองนะครับผม เขาถึงได้มุ่งเน้นที่จะให้มันเป็นการสื่อสารด้วยโปรโตคอล Modbus เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ RS485 ในการยืดระยะเอาเซ็นเซอร์ไปติดตั้งในที่ต่างๆ ได้ RS485 มีระยะการทำการถึง 1,200 เมตร วันนี้ เราจะมาพูดถึงปัญหาหลักๆของ Modbus ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โปรโตคอลที่เป็นซอฟต์แวร์เอง และปัญหาที่เพื่อนๆ น้องๆ เจอกันก็คือว่าฮาร์ดแวร์ที่เป็น RS485 นะครับผม ส่วนใหญ่แล้ว library ก็จะทำงานแบบตัวต่อตัวคือ Modbus Master นะครับผมอ่านตัวเซนเซอร์ device 1 ตัว ใครรอดตรงนั้นก็คืออาจจะสื่อสารกันได้นะครับผมทำงานได้ แต่พอเริ่มตั้งแต่ device ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะครับผมมันจะมีปัญหาอยู่ 2 เรื่องคือเรื่อง library เองไม่ได้ support หรือว่าไม่ได้เขียนมาถึงขั้นที่จะอ่าน device หลาย ๆ ตัวได้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับ library นะว่าเพื่อนๆ น้อง ๆ จะหามาได้ขนาดไหน อันที่ 2 คือปัญหา effect ทางด้าน loading effect หรือว่า impedance ในสายที่เกิดขึ้นกับ line RS485 นะครับเมื่อมี device มากกว่า 1 ตัวเกาะคู่ขนานอยู่บน line เดียวกัน นะครับอยู่บน bus เดียวกัน ปัญหาเอฟเฟกก็เกิดขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ น้องๆ มือใหม่อาจจะไม่เข้าใจว่าปัญหามันเกิดจากซอฟต์แวร์ ปัญหามันเกิดจากฮาร์ดแวร์หรืออะไรกันแน่คือไม่สามารถจะ debug ได้ด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหานั้นกันนะครับผม ในคลิปนี้เราจะมาอ่านเซนเซอร์ 2 ตัวที่เป็น Modbus ทั้งคู่ก็คือเจ้าตัว เซนเซอร์ความชื้นตัวนี้นะครับผมแล้วก็เจ้าตัวโดมนะฮะที่จะอ่าน อุณหภูมิในอากาศ นะครับผมตัวนี้แล้วก็ความชื้นและก็แสงอุปกรณ์ทั้ง 2 ตัวเนี่ยรวมทั้ง MCU ที่จะใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท EDT นะครับผมอยู่ที่พระโขนงนะเขาก็ได้สร้างผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาใช้งานแบบจริงจังนะครับผมไม่ได้ใช้อยู่ในห้องทดลองนะครับผมสามารถจะติดตั้ง outdoor ได้ ตามสัญญาครับเราบอกว่าเราจะแกะเป็นชิ้นๆเลยว่าภายนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมมันซีลน้ำได้ขนาดไหนมันกันแมลงเข้าได้อย่างไรจะรื้อตัวนี้ให้ดูกันไปดูกันครับ เริ่มต้นถอดประกอบกันเลยครับผมมา ก็ไม่ยากเนาะเขาก็ใส่น็อตไว้ 3 ตัวนี่ก็ถอดออกมาก่อนนะครับผม ตัวจานเนี่ยทางบริษัทเขาก็สั่งฉีด พลาสติก ABS ขึ้นมาเองเนาะ ก็เรียกว่า มีลายผลิตนะไม่ได้สั่งซื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะ เนื้อพลาสติกก็จัดว่าดีเลยทีเดียวแหละเนาะอ่ะขั้นแรกก็คือถอดฐานมันออกมาก่อน ก็ แน่นอนครับ connector ตัวนี้น่าจะมี MCU อยู่นะเพราะว่ามันต้องอ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้ในนี้อยู่ 2 ชุดนะครับผมซึ่งเซ็นเซอร์ในนี้จะเป็น I2C เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่ออกมาเป็น Modbus แล้วเนี่ยก็ต้องมี MCU ในนี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นกล่องซีลกันน้ำอยู่แล้วนะครับผม IP น่าจะประมาณสัก65แล้วเนาะไม่ถึงกับ68เนาะก็คือละอองน้ำน้ำฉีดน้ำกระเด็นน้ำฝนนี่ได้อยู่นะครับได้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่า มันมีอะไร เป็นส่วนประกอบในการชิลบ้างนะ ที่จะใช้ในสภาพอากาศที่เป็น outdoor ได้เนาะปั๊บเมื่อเราถอดชิ้นแรกเนี่ยนะ ก็จะเอาจานตัวแรกออกมาเนาะ communication line นะตัวนี้ก็จะต่อแล้วก็มีตัว กาวนะครับผม ซีลอยู่ตรงนี้ก็คือน้ำไม่เข้าแน่นอนตรงนี้นะครับผม เซ็นเซอร์ภายในก็จะเป็น connector แบบกันน้ำนะเพราะนั้นตรงนี้ก็เชื่อถือได้ว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมเรื่องน้ำจะเข้านะส่วนตรงนี้ครับผม ตัวมุ้งนะครับผมมุ้งตัวนี้จะเป็นตัวที่ป้องกันแมลงที่จะเข้าไปตามช่องตรงนี้เนาะเชื่อใจได้ว่าตากแดดตากฝนอยู่เนี่ยสบายๆอยู่นะครับผม ตัวเซ็นเซอร์แสงเนี่ยนะก็จะมี ระบบที่อยู่ในข้างในนี้ทั้งหมดเป็นซีลกันน้ำทั้งหมดนะครับ นี่ครับผม นะก็มาถึงชั้นสุดท้ายก็คือเจ้าตัว เซ็นเซอร์แสงก็จะอยู่ในโดมนี้แล้วก็มีกาวทุกส่วนนะ มีกาวในการ ป้องกันนะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมี2ชุดครับผมชุดนี้จะเป็น ตัวอุณหภูมิเซ็นเซอร์ อุณหภูมิกับความชื้นและตัวนี้ตัวล่างสุดก็จะเป็น ตัวเซ็นเซอร์วัดแสงนะครับผม โอเค มาประกอบกลับเข้าไป นะครับผม ชั้นล่างสุดมุ้งก็ยังอยู่ชั้นล่างสุดก็ปิดลงมาตรงนี้ ก็ตรงนี้เป็นชั้นปิดละนะซีลน้ำระหว่าง อุปกรณ์ที่อยู่ข้างในเนาะ ก็ขันเกลียวให้แน่นตรงนี้นะครับผม ใส่ ฐานรองตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะไปยึดติดกับ เสานะครับผมอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราได้รื้อดูแล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อประกอบนะครับผมปัญหาในทางกายภาพตอนนี้เราจะมี device ที่เป็นโปรโตคอล Modbus RS485 นะครับผมอยู่บน Line Driver เดียวกัน 2 ตัว ปัญหาแรกที่จะเกิดขึ้นคือ loading effect นะครับผมเดี๋ยวดูบนภาพนะครับของภาพประกอบของเจ้าตัว MCU นะครับทางบริษัท ETT จำกัดเนี่ยได้ เล็งเห็นถึงปัญหานี้ในบอร์ดที่เขาออกแบบมาเป็น RS485 ที่จะใช้เป็น network มากกว่า 1 ตัวแล้วเนี่ยเขาถึงได้ออกแบบตัว R pull up pull down แล้วก็ R terminate นะครับผม RZ คือ R terminate ที่จะรักษา impedance ของสายนะครับผมเพื่อจะให้ device ที่เกาะกันอยู่หลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นตัวสุดท้ายของระบบบัสนะครับผมจะต้องใส่ R terminate ค่าอย่างน้อยก็ 220 โอห์มหรือว่าปรับเปลี่ยนค่าไปตาม loading ที่มีอยู่นะครับผม ทางบริษัท ETT ได้ทำ jumper ไว้ให้เราใส่นะครับ R ทั้ง 3 ตัวเลย R pull up pull down แล้วก็ R terminate RZ นะก็ทำ jumper ไว้ให้เราเลือก พอเราใช้ 2 ตัวเราเห็นเราพบว่าตอนนี้นะครับผมเราเอา R ออกหมดเลยนะก็ทำงานได้แต่ถ้าใส่ R terminate ไว้ ถ้าใส่ตัว device เข้าไป 2 ตัว มันจะอ่านไม่ได้นะครับผมบนสายก็อาจจะมีปัญหาขึ้นในเรื่องของ loading effect แล้วก็เรื่องของ impedance ในสายนะครับผมอ่ะก็แจ้งให้ทราบว่าถ้าเพื่อนๆใช้บอร์ดที่เราใช้อยู่อันนี้ของ ETT เหมือนกันนะ เพื่อนๆก็ ปรับเจ้าตัว RZ หรือว่า R terminate นะครับผมใช้หรือไม่ใช้ก็ลองเลือกดูนะครับถ้าใช้เป็นค่าอื่น ก็คือต้องไป terminate ไอตัวที่มันเป็น ที่อยู่ที่ปลายสายนะครับผมถ้ามันมีเซ็นเซอร์มากกว่า 1 ตัว เช่นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่4ครับตัวที่ 4 เป็นตัวสุดท้ายของสายก็ใส่ R terminate ไว้อย่างน้อยที่สุดก็ทดลองค่า 220 โอห์มก่อนก็ได้นะครับผมเอาละครับ ปัญหาในทางฮาร์ดแวร์เราแก้ไขไปแล้ว คราวนี้มาดูปัญหาทางด้านซอฟต์แวร์นะครับผมที่เห็นอยู่ข้างนี้นะฮะเราทำการอ่าน device 2 ตัวนะครับ แล้วก็นำมาแสดงผลอย่างนี้นะครับ เจ้าตัว weather เนี่ยคือเจ้าตัวโดมนะครับผมก็จะมีตัว temperature ก็คือสภาพ ก็คือตัวอ่านอุณหภูมิในสภาพอากาศครับผมตัว humidity วัดความชื้นสัมผัสในอากาศ และก็ตัว light light ตัวนี้คือแสงนะครับผมความเข้มของแสงให้หน่วยออกมาเป็นลักนะครับผมอีกอันนึงคือ soil นะครับ soil ก็คือ ตัววัด อุณหภูมิในดินนะเป็นเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งไอเซ็นเซอร์3ขาตัวนี้เนาะ เซ็นเซอร์3ขาตัวนี้ก็จะวัดอุณหภูมิในดินนะครับ วัดความชื้นของดินและก็วัดค่า การนำไฟฟ้านะครับผมไอ้เจ้าตัวการนำไฟฟ้านี่ก็จะไปมีผลในการเรื่องของปุ๋ยน้ำปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับผมที่เขาใช้วัด แปลงผักที่เป็นพวกไฮโดรกันนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้นะดูก่อนว่า เจ้าตัวอุณหภูมินี้นะ อุณหภูมิที่อยู่ใน ชั้นบรรยากาศนะครับผมเจ้าตัวอยู่ที่อยู่ในโดมนะอ่านได้ 29.9 ก็เกือบ 30 นะแต่เจ้าตัว 3 ขานี่อ่านได้ 30 นะดูได้ว่า 3 ขานี่จริงไหมนะผมพยายามเพิ่มอุณหภูมิให้มัน เดี๋ยวจะเห็นว่าตัวนี้ temp ตัวนี้เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะในขณะที่เจ้าตัว ที่อยู่ในโดมก็ยังเป็นค่าเดิมอยู่นั่นหมายความว่าเราอ่านตัว device ที่เป็น Modbus ได้ 2 ตัวตอนนี้นะครับผม นี่นะครับ moisture ก็คือความชื้นตัวนี้เพิ่มขึ้น โอเค คราวนี้เรามาดูโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ใช้ library ที่ชื่อว่า Modbus Master นะครับผม แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าตัวนี้ผมได้มีการ modify หรือแก้ไขจากตัว library เดิมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำอะไรไปบ้าง เจ้าตัว slave device นะครับผมก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวที่1นะครับคือ 247 คือเจ้าตัวโดมแล้วก็ 244 นะครับผมเขียนไว้ 244 ก็คือตัวนี้นะครับผมเป็นตัวเซนเซอร์ตัวนี้เราจะอ่านเซนเซอร์ทั้ง 2 ตัว ด้วยโปรโตคอล Modbus ที่มี Line Driver คือ RS485 นะครับผมต่อร่วมกันอยู่ อ่ะมาดูกันซอฟต์แวร์เรามีอะไรบ้าง ซอฟต์แวร์ตัวนี้ไม่เยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะหยุดให้ Copy ทีละหน้าไปเลยนะครับผม Modbus Master เราประกาศตัว Object มาตัวหนึ่งชื่อว่า MB นะครับผมก็คือ Modbus นั่นเองนะครับผมมาดูใน ส่วนของ Setup บ้างนะครับทำอะไรบ้าง น้องๆมือใหม่ก็อาจจะฟังๆไปก่อนเนาะถ้ามือเก่าก็เรา อยู่แล้วนะครับผมเขียนโปรแกรมทางด้านนี้มานานใน Setup ก็จะรู้ว่าเป็นการ Initialize ต่างๆ ในค่า device ที่มีอยู่ในระบบนะครับผม Serial 2 นะครับผม begin ที่ 9,600 Serial 2 ตัวนี้จะเป็นเรื่องของ ไปใช้กับเจ้าตัว Modbus นะครับผม Baud rate 9,600 นะครับผมขา RxTX นี่ถูกประกาศไปแล้วนะครับผมต้องใช้ตามนี้เพราะว่าบอร์ดเนี่ยเป็นเราใช้บอร์ดของ ET นะครับผมขา device ที่มันอยู่เป็น Serial 2 เนี่ย Hardware Serial นะครับผมอยู่ที่ขา 26 27 นั่นคือ pin ของ RxTX นะครับผมบนบอร์ดเนี่ยต่อตรงไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับออกทาง RS485 เลยนะก็ต้อง ประกาศขาตามนี้เนาะใช้ขาตามนี้อ่ะ เสร็จแล้วก็ Serial ธรรมดาก็คือเจ้าตัว Serial Monitor ของเรานั่นเองนะครับผมประกาศที่ baud rate ที่ 112500เอ้ย115200 นะครับผมคราวนี้เรามาดูว่า modbus begin คำสั่งนี้ก็คือการ initialize ไอ้เจ้าตัว modbus ซอฟต์แวร์ของเรานะครับผมด้วย slave address นะฮะมีค่าเท่านี้ก็คือค่า slave address คือค่า slave address ที่เรา define ค่าไว้ข้างบนนะครับผม เจ้าตัว serial ที่จะใช้ก็คือเป็น serial 2 นี่นะครับจะเห็นว่าองค์ประกอบของเจ้าตัว modbus object ของเราก็จะมีโครงสร้างประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วมันจะมาดูคำสั่งนี้อีกตัวหนึ่งคำสั่ง set slave address นะครับผมไปไว้ที่ address 2 อันนี้เป็นการทดสอบคำสั่งนี้ว่ามันใช้งานได้ เพราะว่าจริงๆคำสั่งนี้ไม่มีอยู่จริงใน library นี้ผมได้ทำการ modify ขึ้นมานะครับผมเพื่อจะใช้ในการเพื่อจะให้มันสะดวกในการที่จะอ่านแล้วเปลี่ยน device ไปได้มากกว่า1ตัวนะครับผมจาก master ที่เป็น device 0ครับผม คราวนี้ดูผมให้ลอก ให้ <laughs> copy ตัว setup ก่อนเนาะ setup ไม่มีอะไร setup มีอยู่แค่นี้เองเนาะ ก็ เบรกดูแล้วก็ลอกตรงนี้ได้เลย ไม่มีอะไรก็เป็นการ initialize ค่าธรรมดานะครับผม คราวนี้เรามาดูใน loop บ้างใน loop มีอะไรบ้าง ก็ไม่ได้เยอะอะไรประกาศตัวแปรนะครับขึ้นมาใช้งาน ตัว W ข้างหน้านี้คือเจ้าตัว weather station นั่นเอง หมายถึงว่าเจ้าตัวเซนเซอร์ต่างๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของ เซนเซอร์ในชั้นบรรยากาศที่อยู่ในเจ้าโดมนะครับผมที่มีจานชั้นๆนั้นนะครับผมก็จะประกอบด้วย temperature humidity แล้วก็ค่าแสงนะครับผมจะขึ้นต้นด้วย ตัว W นะครับผมคือ weather นั่นเองนะแล้วก็ ส่วนตัวที่ขึ้นต้นด้วย S ตัวนี้จะเป็น soil ก็คือเป็นดินนะครับเป็นตัวเซนเซอร์ที่อยู่ในดินก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูว่า คำสั่งแรกที่จะใช้นะครับในการอ่าน จริงๆคำสั่งนี้เป็นคำสั่งแค่ set address เท่านั้นเอง อย่างที่ผมเคยได้นำเสนอไปในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราได้พูดถึงเจ้าตัวโปรโตคอล Modbus ว่าไบต์แรกนะครับผม1ไบต์แรก 8 บิตก็จะต้องเป็น address ของ slave นะอันนี้เราพูดถึง master นะ master ก็ต้องส่งไบต์แรกเป็น slave ของ address เป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็น read holding register หรือ read input register นะครับผม1ไบต์นะครับผมตามด้วยค่าตำแหน่ง address ที่จะ read ที่จะอ่าน2ไบต์นะครับ16 บิต ฟังก์ชัน address แล้วก็ เขาก็คือจำนวนข้อมูลที่จะอ่านว่าจะอ่านมา กี่ชุดนะครับผม ตัวนี้อีก2ไบต์เป็น 16 บิต และสุดท้ายอีก2ไบต์สุดท้ายคือค่า CRC check จะเห็นว่า framing ของ Modbus ในภาคส่งมีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวที่เราจะเปลี่ยน address ตรงนี้มันก็จริง ๆ แล้วก็แค่ไปเปลี่ยนไบต์แรกที่เราจะส่งไปก็คือว่าเราจะเรียกใครที่อยู่บนบัสเดียวกันนะครับ ตอนนี้มันมีอยู่แค่ 2 ตัว ก็แค่ส่งตัวนี้เข้าไปนะ อันนี้ผมไปเขียนเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมแทรกลงไปคือไป modify เจ้าตัวModbus Master นะครับผมซึ่งเป็น driver ซึ่งเป็น library ที่เขาเขียนไว้นานแล้วนะครับผม มีคนที่เขาทำเป็นตัวอย่างว่าเขาอยากได้แบบนี้แล้วก็จะแต่เจ้าตัวเขาก็ยังไม่แต่เจ้าของ library ก็ยังไม่ได้อัปเดตนะผมก็เลยเอา คอนเซปต์เนี้ยไปทำเป็นเรียกตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเรียกไอ้เจ้าก็คือแค่ไปเสริมว่า แทนที่ master จะเรียก address 1ก็ไปเรียก address 2 3 4 5 หรือว่า 2 4 4 2 4 7 อะไรได้นั่นเองนะครับ โดยความหมายนะ แค่บรรทัดนี้นะ เสร็จแล้วบรรทัดที่อ่านค่าจริง ๆ นะครับผมอยู่ตรงนี้ คำสั่งที่อ่านจริงจังก็คืออยู่ตรงนี้ครับ modbus read input register นะครับผม สิ่งที่จะบอกก็คือว่า start address address ไหน เหมือนเมื่อกี้ที่ผมพูดในโปรโตคอลนะ แล้วเขาคือจำนวนกี่ไบต์ครับผมในที่นี้เขาของเราเป็นไม่ 5 ก็ 6 มีอยู่ 2 อย่างเนาะ เพราะว่าเราอ่านแค่นั้น 5 ไบต์ 6 ไบต์ประมาณนั้นนะครับผมตำแหน่ง start address อยู่ที่ตำแหน่ง 0 นะโอเค เมื่อทำการอ่านได้แล้วนะครับผม ส่งคำสั่งอ่านไปยัง สายบัสนะครับผม สายบัสของข้อมูล ตอบมาหรือไม่ตอบไม่รู้นะครับผมถ้าไม่ตอบมานะครับเรามาเช็คตรงนี้ error ไหมนะครับผมตรงเนี้ย ในการอ่านเนี่ยมันจะส่งค่ามานะครับ ถ้ามันอ่านแล้วไม่มีการ error เลยนะครับผม มันจะ return ค่า0กลับมา แต่ถ้ามัน error ก็จะ error ตามเลขต่างๆนะครับ มันจะมีค่าส่งมาที่ไม่ใช่0เพราะฉะนั้นเราก็มาเช็คว่ามันไม่ใช่ error ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ error หมายความมันถูกต้องส่งไปอ่านนะครับ มันตอบมาได้ เราก็มาเช็คเลยว่าตัวแรกเนี่ย เรารู้นี่เราว่า address แรกเนี่ยเราไปอ่าน device ตัวไหน เราไปอ่านตัว weather station นะครับผม เราก็มาดูว่า เขาส่งมาเนี่ยเก็บอยู่ที่ไหน ก็คือตำแหน่งตามนี้นะครับ 1 2 4 นะครับผม ตำแหน่งที่เราอ่านเมื่อกี้เนี่ย 0 1 2 3 4 5 ก็คืออ่านมา6ไบต์ใช่ไหมครับ 6ตำแหน่งไม่ใช่6ไบต์นะ ตำแหน่งแรก ถามว่าตำแหน่งพวกนี้ดูจากไหน ก็ไปดูจากคู่มือของ device นะครับผมที่มีอยู่บริษัท ET เขาได้ ทำคู่มือไว้แล้วว่าตำแหน่งแรก 00 นี่คือเฟิร์มแวร์นะครับผม ตำแหน่งที่ 2 คือ temperature ตำแหน่งที่ 3 คือ humidity เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่ 4 เราไม่ได้ใช้ ตำแหน่งที่ 5 คือ ค่าความเข้มของแสงก็คือตัวเซนเซอร์ไอเจ้าตัว BH1750 ในการอ่านแสงนะครับผม แล้วก็ตัว temperature คือ HHP31 นั่นนะครับ คือตัวที่เราอ่านมา เพราะฉะนั้น ตาราง ตำแหน่งต่างๆ ที่จะอ่านมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นก็คือเราก็เปรียบเทียบกับเจ้าตัวโปรแกรมครับ โปรแกรมเราก็จะอ่าน 1 คือ temp 2 คือ humidity 3 คือค่าแสงนะครับผม เอามาเก็บไว้ในตัวแปรพวกนี้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ อ่านตัวถัดไป เปลี่ยนนะครับผม set slave ID นะครับ ก็แค่เปลี่ยนเป็น ID 2 นะ จาก 2cc เอ้ยจาก 2c7 ก็เป็น 2cc นะ แล้วก็ประกาศตัวแปรเพื่อจะเอามาเก็บค่าข้อมูล ลดเคาน์เตอร์ลง 1 ก็คือตัวนี้เราจริงๆ ไม่ต้องลดก็ได้ อ่าน 6 ก็ได้นะครับผม แต่อันนี้อ่าน 6 ก็เสีย เวลาไปอีก1ตำแหน่งในการอ่านข้อมูล ก็ลดลงเหลือแค่ 5 ตำแหน่งนะครับผมแค่นี้นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เหมือนเดิมครับ อ่าน input register นะ ตำแหน่ง start เท่าไหร่จำนวนที่จะอ่านเท่าไหร่ แล้วก็เช็ค error เหมือนเดิม ถ้าไม่ error ก็ไปเอา soil temp นะครับ อุณหภูมิของดินขึ้นมา ไปเอา soil moisture ความชื้นในดินขึ้นมา แล้วก็ไปเอาตัว soil EC คือ electrical conductivity ค่าความเหนียวนะ ค่าความนำไฟฟ้านะครับผม ในตำแหน่งต่างๆ ตรงนี้เนาะ อ่านได้มาใส่ตัวแปร แล้วก็งานสุดท้ายคือเอาทั้งหมดมาปริ้นค่านะครับ โชว์ค่าปริ้นแบบนี้ นะครับ เป็นแบบนี้เท่านั้นเองว่า temperature นะครับ weather temperature เท่าไหร่นะครับ humidity เท่าไหร่ อันนี้ 62 แล้ว ค่าแสงเท่ากับ 7 ค่อนข้างนิ่งนะครับผม ถ้ามาดูตรงนี้เซนเซอร์นี่อยู่ 2 ตัวคนละเรื่องกันเลยนะ แต่ว่าอ่านอุณหภูมิได้ต่างกันแค่จุดจุดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ จุดหนึ่งจุดสองประมาณนี้นะ ถ้าดูตรงนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็หมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะให้ Copy งานตรงนี้เลยนะครับเราไม่มีโค้ดแจกนะเพราะว่า library มันก็ไม่สมบูรณ์แต่ว่าจริงๆก็คือตัวนี้มันเป็นคอนเซปต์นะ คอนเซปต์ที่ เราจะเขียนโปรแกรมให้อ่านตัว device มากกว่า 1 ตัวทำอย่างไรแค่นั้นเองก็คือว่าโปรโตคอลในการอ่าน framing มันมีอยู่แค่นะแค่เราไปหาวิธีการเปลี่ยน แค่ไบต์เดียวก็คือไบต์แรก address เท่านั้นเองว่าจะให้มันสื่อสารกับเจ้าตัว device ตัวลูกตัวไหน ง่ายๆ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ลอกหน้านี้ไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็นี่เลยครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็คือเป็นการอ่านอีกชุดนึงเท่านั้นเองนะ แล้วก็สั่ง print out ออกมาครับตรงนี้print out นี่ก็แทบจะไม่ต้อง ลอกก็ได้นะครับผมจริงๆ เพราะฉะนั้นคือโปรแกรมหลักๆ มันมีอยู่แค่นี้นะ อ่าน device ตัวที่อันนี้ อ่าน device ตัวที่ 1 นะครับผม หัวใจหลักผมจะเน้นเสมอเลยว่าทุกโครงงานทุกโปรเจกต์ของใครก็แล้วแต่ทุกโปรแกรมไปหาหัวใจหลักของเขาให้เจอว่า เขาอ่านอย่างไรนะครับผม บรรทัดที่อ่านมีอยู่แค่นี้ผมเน้นย้ำนะ บรรทัดนี้แค่ไปเช็คว่าอ่านแล้ว error ไหมถ้าไม่ error ก็เก็บค่าขึ้นมาจาก buffer นะครับผมแค่นั้นเอง อ่านตัวแรกได้ตัวที่ 2 มันทำงานเหมือนกันเพียงแค่เปลี่ยนตัวนี้เองนะครับผม set slave ID เปลี่ยนเป็น ID 2 ก็จบแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมทำการอ่านทำการเก็บค่าเหมือนเดิม และสุดท้ายก็คือ จะเอาค่าไปทำอะไร ถ้าเพื่อนๆจะส่งขึ้นไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Blynk ไม่ว่าจะเป็นHandySense อะไรก็แล้วแต่ ก็แค่เอา ข้อมูลตัวนี้ไปจัดสรรหน้าตาให้เป็นไปตามความต้องการของ ตัวที่เราจะสื่อสารด้วยแค่นั้นเองนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะมาทำวิธีการสื่อสารข้อมูลในวง network เป็น ESP32 Server ที่จะเอาข้อมูลจาก Modbus Sensor เนี่ยส่งขึ้นไปยังตัวเบราว์เซอร์ต่างๆ และไม่แน่ถ้ามีเวลาผมอาจจะทำเป็น Socket นะครับผมอันนี้ตัวนี้เด็ดมากเลยนะครับผมตัว Web Socket เนาะ ใช้งานได้ดีมาก เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านะครับผมตอนนี้ก็คือคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับผมก็ฝาก ผลิตภัณฑ์ดีๆของ ET ไว้เราซึ่งเขาส่งมาให้ผมใช้ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราอาจจะได้ทำโครงงานต่อเนื่องต่อๆไปในเรื่องของ ผักไฮโดรเนาะเพราะตอนนี้เรามีอุปกรณ์พร้อมที่จะเล่นแล้ว แต่ต่อไปเราอาจจะซื้อเจ้าตัว 5 ขาที่อ่าน NPK ได้ เพราะว่าเรื่องของผักไฮโดรมันจะมีเรื่องของการอ่านค่า pH เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตัวนี้มันอ่าน pH ไม่ได้ นะ ก็เดี๋ยวเราก็ซื้อมาเพิ่มแล้วก็ลองมานั่งสร้างโครงงานเล่นกันนะครับผม หัวใจหลักๆก็คืออยากจะให้รู้วิธีการ อ่านเซนเซอร์ที่มันเป็น Modbus เพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซีกส่วนของโซลาร์เซลล์ที่เป็นเจ้าตัว PCM ในการอ่านค่าพลังงานต่างๆ มันก็เป็น Modbus แล้ว ถ้าเรา ทดลองเขียนให้มันอ่านได้สักครั้งนึงเนี่ยเราจะรู้เงื่อนไขเราจะรู้กระบวนการของโปรโตคอล Modbus ว่ามันทำงานอย่างไร หลังจากนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากละประเด็นปัญหาของ Modbus ประเด็นปัญหาของ Modbus มันยากอยู่ตรงที่ device มากกว่าที่จะมาเขียนโปรแกรมตรงนี้นะครับผม library มันมีแค่ส่งกับรับ ทำได้แล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่า device แต่ละตัวในโลกนี้เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย ค่าต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับผมอย่างนี้ เห็นไหมค่าต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าอุณหภูมิค่าอะไรนะมันเก็บไว้ที่ไหนที่ตำแหน่งregister ที่ address เท่าไหร่นะครับผม ถ้าตามมาตรฐานก็จะไปอยู่ตำแหน่ง address 4,000 3,000 อะไรก็แล้วแต่เนาะอันนั้นก็จะ สำคัญที่สุดคือต้องรู้ว่าจริงๆมันเก็บอยู่ที่ไหนเพราะว่าเวลาอ่านเนี่ย เราต้องบอกไง ในตัวคำสั่งที่เราจะอ่านนะมันต้องบอกไงว่า address เท่าไหร่ในการอ่านนี่ครับ ตัว read นะครับผม start address ที่เท่าไหร่นะครับแล้วอ่านไปจำนวน กี่ตัวครับผม register ที่เราจะอ่านหรือว่าเราจะอ่าน holding register เรา start ตรงไหนเหมือนกันเราจะอ่านไปเท่าไหร่ หัวใจมันอยู่แค่ตรงนี้แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่สามารถจะอ่านมาได้นะครับโปรโตคอลมันเขียนได้อยู่แล้วมันอ่านได้แต่เราอ่านมาผิดเราก็ไม่ได้ค่าเพราะฉะนั้นหัวใจของ Modbus อยู่แค่ตัว เราจะต้องรู้จักตัว device ตัวนั้นๆให้ ถ่องแท้ว่าค่าต่างๆที่มันเก็บแล้วมันเก็บไว้ที่ไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นคือบางคนก็ หลงประเด็นกับ Modbus นะไปดูว่า library ทำงาน ไม่ถูกอะไรแล้วก็นั่นแหละครับปัญหาเรื่อง library ก็ส่วนหนึ่งปัญหาเรื่องของฮาร์ดแวร์ก็คือ RS485 ก็เรื่องหนึ่งและเรื่องหัวใจสำคัญอะไรคือทุกอย่างถูกหมดแล้วไม่รู้ว่าเซนเซอร์มันอยู่ตรงไหนก็ขอสรุปในเรื่องของ Modbus ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับผมถ้าในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับปุ่ม subscribe สีแดงๆอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่เราจะออกมา ต่อเนื่องอย่างเรื่อยๆนะครับผมในแต่ละเรื่องราวนะครับผมมีสาระดีๆแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันผมก็บอกได้เลยว่า กับเจ้าตัว Modbus ก็เพิ่งนี้เป็นครั้งที่2ในคลิปที่2นะครับผมที่ ผมได้ ทำการเขียนโปรแกรมอ่านเจ้าตัว device sensor ต่างๆที่มันเป็น Modbus Protocol นะครับผมอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผม วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมในคลิปนี้ก็คงต้องจากลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ